เย้
มาเลยไหม
อ่า
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ับสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ับ
ครับ
ับ
สวัสดีแฟนๆชาว dailynews ออนไลน์นะครับ
อืม
ใช่ วันนี้อยู่กับพวกเราวอนเธ
วอนเธอครับ
เย
อร์เย
้
เย้
วอนเธ
้
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ
ครับสวัสดีครับ ผม Saint_sup พงศ์นะครับ ผมรับบทเป็นโอมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าสวัสดิการนะคะ รับบทเป็นเนเน่ค่ะ
สวัสดีครับพีคพิมพลนะครับรับบทเป็นดิวครับ
สวัสดีครับมีน-พีรวิชญ์ครับรับบทเป็นโอมเอ้ยโนเดี่ยวครับผมแหม
เฮ้ย
แหม
อยากเป็นอยากเป็น
อยาก
เล่นทุกตัวแล้วเนี่ยอยากเป็น
เป็น
เออ
โอเคค่ะถามถึง character ก่อนเริ่มจากน้องเซนก่อนจริงๆ character เราในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อเป็นโอมเป็นผู้ชายที่มีแรงกดดันจากครอบครัวสูงครับ ก็เลยอยากเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเองไม่ทำตามเป้าหมายเดียวกับครอบครัว แต่ทำคนละวิธีกับครอบครัวใช่แล้วก็เป็นก็หาคนที่จะเข้าใจเขาแหละเขาก็ตามหาความรักด้วยความว่าเขาถูกเลี้ยงมามาด้วยเงินเขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากจะได้ความรักที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่ง
อืม
อืม
เป็นเรื่องราวมาเรื่อยๆจนมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเติมเต็มเขาแล้วก็เกิดเรื่องราวกันที่ว่าเขาลืมความรักเก่าไม่ได้ และอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ก็มาลุ้นกันว่าใน part ของโอมนะครับว่าจะเริ่มต้นความรักยังไง
เป็นบทดู
ครับ
hardcore มากสำหรับเซน
hardcore ไหม hard อยู่นะฮะ
เออใช่ไหม
เห็นได้จาก trailer
ขับขับ ขับรถเกือบเกือบชนกล้องหลายรอบ
เออ
อ๋อ อย่าไปบอกเขา
แต่ก็คือรูปแบบ
บอกเขา
ในในหนังเท่มาก
ใช่ไหมคะรูปแบบใหม่ๆเนาะสำหรับเซน
อ่า รูปแบบใหม่มากครับใหม่มากเพราะว่าผมไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็ด้วยความว่าเขาเปลี่ยน
อืม
character ทั้งตัวเลยตั้งแต่แบบว่าสีผมอ่าแนวทางการแต่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงรอยสักต่างๆ
ค่ะ
อืม
ใช่
อย่างน้องฟ้าล่ะคะเป็นไงบ้างสาวสวยในเรื่อง
ค่ะ โอ้โห ก็รับบทเป็นเนเน่ ซึ่งตัวเนเน่เขาเป็นวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวช่างฝันที่แบบมีความฝันเหมือนเขาเรียกว่าไงเหมือนวัยรุ่นที่แบบกำลังค้นพบเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะมีความกล้าอยากรู้อยากลองอยากทำความรู้จักกับนู่นนี่นั่นไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วตัวเขาเองก็มีเรื่องราวชีวิตที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่แบบว่าเออทำให้ตัวเขามีปมกับเรื่องความอบอุ่นความรักต่างๆทำให้เขาเลือกตัดสินใจอะไรต่างๆในแบบที่เขาคิดว่ามันถูก
อืม
อื
อืม
ม
ใช่
ก็ยากอยู่เนาะบทเราซับซ้อนอยู่นะ
ใช่ก็มีความซับซ้อน แต่ว่าก็ เพราะว่ามันมีจุดร่วมที่เราสามารถเข้าใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ค่ะแต่มาร่วมงานกับสามหนุ่มสุดหล่อมันเก่งไหมคะ
รู้สึกดีค่ะ
ปากเป็นไรอ่ะ
ผมผมพูดตรงๆนะมีเกสในหัวมีสองอย่างเลย ถ้าถ้าไม่ดีอ่ะก็ ไม่น่ามาร่วมงานเลยครับ
ชอบคำตอบมากค่ะเป็นการตรงใจมากโอเคค่ะ
ดีค่ะดี อืม ก็
น้องพีคล่ะค่ะ
ครับผมรับบทเป็นบิวครับเอาจริงๆบิวก็ ไม่ไม่ค่อยไกลจากตัวพีคสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็จะมีความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างบางอย่างอยู่อย่างเช่นบิวเป็นคนที่รักครอบครัวครับไม่ได้เป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีปมแต่อย่างใดเป็นคนที่อัธยาศัยดีรักเพื่อนแต่ว่ามันก็มีสิ่งสิ่งบางสิ่งที่ที่เขาไม่สามารถพูดออกไปได้กับกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็นเหมือน supporter ที่ดีครับกับเพื่อนๆทุกคน แต่ว่าก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ ที่ทำให้เรื่องมัน อย่างนั้นแหละ
มันจะ
เอ้ย
อ่า
เงียบปาก
เออ
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ spoil เดี๋ยวมันจะ spoil
คือเป็นตัวสำคัญบิว
เออมันจะ
ไง
บิวเป็นตัวสำคัญเป็นตัวสำคัญใช่
spoil มันจะ spoil
อืม
ได้ค่ะทางมีราคา
ครับของมีนก็รับบทเป็นเดี่ยวครับ เดี่ยวเนี่ยเป็นเอ่อคนที่
ค่ะ
เรียกว่าเป็น character ที่มีนว่าน่าจะตรงกับใครหลาย ๆ คนคนไทยส่วนมากเลยนะก็คือแบบว่าแอบชอบแอบรัก
อืม
อืม
แต่ว่าไปแบบไป puppy love ไปหลงรักเขาแล้วเราก็แบบอยากจะแบบ ตามเอาใจเอาใจใส่ตามดูแลตาม take care อะไรเงี้ยฮะก็ เป็นอีก character หนึ่งที่เราว่าคนน่าจะ ใกล้ตัวกับหลาย ๆ คน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาเชียร์เราเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็น character ที่ค่อนข้างห่างไกลจากตัวมินพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่าตัวเดี่ยวเนี่ย จะ น่าลุ้นอะว่าสุดท้ายแล้วจะสมหวังหรือเปล่า จะเอ๊ยยังไงอะไรยังไงนะฮะ
เหมือนเป็นผู้ชายมุมงองแงงนี่หรอแบบหวานหวานนี่หรอ
ก็ไม่ได้งงแงงหรือหวานๆนะ ผมว่าเป็นสไตล์แบบ เรียกว่าไงเดียว
เออใหม่อ่ะใหม่ในเรื่องความ
อ่าเป็นใหม่
มือใหม่มือ
รัก
แบบว่า
ใหม่
ใหม่แบบทำตัวไม่ถูก
ใช่ beginner
เออเออ
อืม
ไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็เลยต้องแบบปรึกษาเพื่อนเฮ้ยเอาไงดีวะ
ค่ะ
เออใช่
ต้องจีบยังไงต้องทำยังไงดี
อ๋อ
อ่ะบางอันก็แบบ เอ๊ะเกินไปหรือเปล่ามันก็น้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมเห็นว่าต้องเพิ่มน้ำหนักเยอะมากเพื่อเรื่องนี้เลย
คือ <clears throat> เขาบอกว่า character เนี่ยจะดูแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ไม่ค่อยหล่อ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยอืม
อ๋อปกติเป็นคนเท่ใช่ไหม
โหถนัด
เฮ้ย
ให้ภาพในไลฟ์เขา โอ้ยขำกันใหญ่หลังกล้อง จริงใจกับผมมากเลย คือไม่คือ character เนี่ย มันจะดูแบบ เราว่ามันต้องดูอบอุ่นดูแบบดูนุ่ม
อืม
ค่ะ
นิ่มดูเป็นอะไรที่ น่ารักน่าเข้าหาดู
อืม
lively ดูเป็นเพื่อนที่แบบน่าอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยไปเพิ่มน้ำหนักมาให้มันดูแบบว่าให้ดูเป็นแบบเป็นคนที่กลมๆอะไรเงี้ย
อื ม
อ๋อ
หมายถึงหน้า
มันมันอาจจะไม่เห็นภาพมันอาจจะไม่เห็นภาพขอเป็นภาพเวอร์ชันมีนปกติกับเวอร์ชันมีนในซีรีส์เอ้ยในเรื่องนิดนึง
ในในหนังอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นปกตินะครับอะไรแบบเออกินข้าวยังเป็นไงสบายดีเปล่า
อ่าเป็นปกติ
แต่ถ้าสมมติเป็นอยู่ในซีรีส์พอเป็นเดี่ยวผมก็แบบเฮ้ยเนเน่เป็นไงกินข้าวยัง เออไปกินด้วยกันกับเราป่ะเนี่ยร้านนี้อร่อยมากนะเราหามาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อผู้ชายแบบ
สดใสขึ้น
ชอบดูแลอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ชอบดูแลชอบ take care ชอบแบบว่ารู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไงตรงเนี้ยแบบนี้ดีแบบนั้นไม่ดีอะไรเงี้ยครับอืม
อืม
อืม
ทำการบ้านไม่ใช่ทำการบ้าน
อย่างสาวสาวเดียวของเรานี่คือต้องทำใจไงคะกับความเสน่ห์ของสามหนุ่ม
อืม
ที่เข้ามาพุ่งหาเราอะไรอย่างเงี้ย
ทำใจยังหมายถึงในเรื่องใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่
ในชีวิตจริงก็ได้ครับ
เอ้ย top form อ่ะวันเนี้ย
เอ้ย ก็อืม เพราะว่าคือด้วยความเป็นเนเน่เนาะมันเป็น <laughs> ด้วยความแบบว่า นางก็มีความใหม่ที่ยังยังอยากเรียนรู้อะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องเจออะไรบ้างก็อยากที่จะเปิดรับทุกอย่างอะไรเงี้ยวิธีรับมือก็คือไม่มีอะไรเลยแค่แบบเอาตัวไปเข้าหาทุกคนเลย
อืม
ค่ะ
อืม
อย่างเต็มที่อะไรเงี้ยคือเต็มที่กับทุกคนเออแบบ
ไม่เลือกเลย
ได้หมด
เลือกเลือกไม่ได้หนูไม่ได้เลือกเอ้ย
อ๋อ
อย่างนั้นอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเป็น feel แบบว่าเปิดมากกว่าเป็นเป็นเปิดรับทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดทั้งข้อดีและไม่ดีกับความสัมพันธ์อืม
อืม
อันนี้ดูจากชื่อเรื่องเอาตรงๆก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องแบบเศร้าอยู่เนาะวอนเธอเป็นความรักแบบเศร้าๆ
อืม
อืม
จริงๆเรื่องนี้เป็นเส้นเรื่องเศร้าหมดเลย
อืมก็ไม่
มัน
คือจริงๆมันน่าจะ
ไม่
จริงเออมันมีในตัวมันครับ
ครบรถนะครบรถ
มันมีทั้งแบบว่าตามตามที่แบบดูเศร้าว่าเขาแอบจะมีความที่ตามวอนเธอแอบเสียใจบ้างหัวเราะกัน
อืม
อืม
บ้างสนุกกันบ้าง ซึ่งจริงมันจะมี mood ในมุมของแบบเด็กวัยมหาลัยเนาะ
อืม
ตั้งแต่รับน้องอะไรเงี้ยใครหลายคนที่มาดูอาจจะโหระลึกหรือใครเพิ่งเข้ามหาลัยก็อาจจะคิดถึงเรื่องราวตรงเนี้ยว่า เอ้ย
อืม
อืม
มันมันสนุก มันมีกิจกรรมที่สนุกการที่ดำเนิน
อืม อ่ะใช่ใช่
ชีวิตของรั้วมหาลัยอะครับ
อืม
ค่ะ
ใช่มีความรักของรั้วมหาลัย
อืม
ความรักของ หรือว่าใช้ชีวิตที่นอกรั้วมหาลัยกัน
เป็นตัวแทนอืม
ในช่วงของวัยเรียน
อืม
อืมจริงๆแต่ละคนความยากง่ายของเรื่องนี้ประมาณไหน เริ่มจากเซนเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ ของผมก็แอบยากพอสมควรครับ เพราะอย่างที่บอกว่าตัวละครแอบห่างไกลกับกับตัวตนของผมมากอะไรเงี้ย จริงก็ก็ทำการบ้านพอสมควร ก็มีการหาตัว character มีการเวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยครับจนเราเคาะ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 ออกมาแล้วว่า เอ้ยมันออกมาเป็นแบบแบบตัวตนแบบนี้อะไรเงี้ยที่ที่ไม่น่ากลัวเกินไปแล้วก็เพราะว่าบางมุมแรกๆก็เล่นพี่ฟ้าก็บอกว่าเออมันแอบน่ากลัว
อืม อืมใช่ใช่ใช่แบบเหมือนไปสุด
แอบน่ากลัวจนจนจนเราเคาะความ
อืม
ที่มันเพราะจริงๆผมรู้สึกว่าโอมอย่างตัวโอมมันมีความที่แบบ มีความแปลกของเขาอะ
อืม
ที่อย่างสมมติว่านั่งกันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราโอมบอกว่าโอมสนใจเนเน่
อืม
อันนี้เป็นเพื่อนสนิทนะ โอมทิ้งเพื่อนสนิทไม่คุยไม่ไม่หันเดินมานั่งแล้วแบบ
ค่ะ
อืม
นั่งจ้องหน้าเขานี้ก็ถามว่าชื่ออะไรครับอะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ย
ก็จะเป็นอะไรที่เขาแบบเขาสนใจคนเดียวเขาจะทำอะไรเขาจะทำอย่างนั้นใครจะพูดอะไรเขาไม่สนใจเขาจะทำอย่างเงี้ย
เฮ้ย อุ๊ยผู้ชายแบบนี้ก็ถ้าหลายคนชอบก็โหวตไปเลยเนาะทีมเซน
ใช่ครับ
อ
อะไรอย่างงี้
ใช่หรือว่าแบบเนี่ยอย่างอย่างเนเน่เนเน่ก็จะแบบ
ืม
แค่รู้คลิกเดียวเนเน่อยากได้อะไรอยากทำอะไร
โอ้
ตัวไม่ถึงแต่ของถึงหน้าแล้ว
อื
อุ๊ยผู้ชายสาย
อะไรเงี้ย
ม
อ่า
เปย์
ใส่เปย์
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เอ่อพี่ขอขัดนิดนึงในนี้บอกว่าเนเน่เธอเลือกมาเอาดีๆเธอขี้กักเขาจริงจังมาก
<laughs> ไม่นะ
เธอกำลังถูกอิจฉาจากผู้หญิงทั่วประเทศนะคะ
โอ้ยมาสั่น
แต่แต่ จ้าทำความยากความง่ายในเรื่องนี้
ว่าแต่
ความยากความง่ายเอ่อ เพราะรู้สึกว่าตัวเนเน่คือด้วย background มันก็แตกต่างอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่มันย้อนเป็นแบบ
ดูใส่แบบแบบ
ดูไม่ดีเลยเหมือนเราแก่แต่มันย้อนเป็นช่วงวัยรุ่น
ก็ยังวัยรุ่นอยู่
<laughs> ยังวัยรุ่นอยู่แต่
แล้วก็มาไวพีค
ยังวัยรุ่นอยู่
เอ้ยไม่หมายถึงว่าเป็นช่วงมันเป็นมันเขาเรียกว่าไงมันเป็นสิ่งที่เกิดเคยเกิดขึ้นกับเราไปแล้วและบางอย่างมันมันรู้สึกเป็นความรู้สึกที่มันต้องสดใหม่เท่านั้นเราถึงจะรู้สึกกับมันได้อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่เจอครั้งแรกมันเกิดครั้งเดียวแล้วหลังต่อไปเราจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วอันเนี้ยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ยากที่เราจะต้องแบบไปทำตรงนี้ใหม่ให้เราเหมือนเหมือนเริ่มต้นทุกอย่างใหม่เลยอะแล้วมันก็ทำให้ตัวละครมันต้องดูแบบดูสดใหม่ไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยเคยผ่านเคยมีประสบการณ์กับเรื่องเหล่านี้มาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาเล่นกับทุกๆคนในแต่ละมุมมองซึ่งมันเป็นหนังที่มันเป็นสี่มุมมองอะเราก็จะต้องเล่นให้ไม่เหมือนกันในแต่ละมุมของแต่ละ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมอืม
คนอาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่มันแตกต่างแต่ว่ามัน มันมันต้องเปลี่ยนการแสดงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมนะคะอย่างพีคล่ะคะ
อืม
เอออย่างพีคมันเป็นหนังเรื่องแรกด้วยครับก็เลยเป็นการ acting ที่สำหรับเราเราคิดว่ามันมันใหม่ขึ้นมันเป็นการใช้ความรู้สึกนำเป็นเป็นหลักอะครับแล้ว
อืม
และบวกกับตัวบิลเนี่ยบางอย่างมันไม่ได้คิดเหมือนกับตัวเราอย่างเช่นในซีนบางซีนที่เราคิดว่าบิลอาจจะคิดแบบนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
พอไปคุยกับผู้กำกับหรือว่า acting coach อะครับเขาเขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ถ้าทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้มันจะไม่ใช่บิวอะเออมันจะเป็นบางอย่างที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าแบบมันต้องตีความตัวละครให้มันลึกกว่านั้นนะครับ
อืม
ในในในความเป็นคนจริงๆอะไรเงี้ยน่าจะเป็นความยาก
อืม อืม
มากๆครับ
อย่างมีนล่ะคะยากง่ายขนาดไหนสำหรับเรื่องนี้
ครับ อืมของมีนมีนถือว่าค่อนข้างยากประมาณหนึ่งแล้วก็ทำการบ้านหนัก
ค่ะ
เพราะว่า character มันไกลจากผมมากๆเลยครับผมเนี่ยผมบอกเลย character ผมมาใกล้กับโอม
เฮ้ย
ยากจะเป็นผู้ชายสายแดนเหรอ
เฮ้ยเออคือจริงๆแล้วอันเนี้ยมันแบบโอ้หลายๆอย่างมันค่อนข้างขัดกับตัวผมพอสมควร
อืม
แล้วก็พออ่านจากบทแล้วนะครับจากจากแค่ตัวบทเนี่ย character เดี่ยวมันจะก็คุยกับพี่ผู้กำกับแล้ว ต้องเล่นให้อยู่ในระดับที่ถ้ามากเกินไปอ่ะมันจะดูล้นดูน่ารำคาญครับ แต่ว่าถ้าถ้าน้อยเกินไปอ่ะก็จะแบบแบนไม่มีมิติ
ไม่ใช่เดี่ยวเออ
อืม
เพราะว่ามันจะมันเป็น character ที่อาจจะพบเจอได้ในหลาย ๆ เรื่องทั่วๆไปเลย แต่ทำยังไงให้มันแตกต่างแล้วก็ให้มันลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยแบบวิธีการกระทำแววตาอะไรเงี้ยมิน
อืม
ค่ะ
ก็ต้องไปศึกษาอะไรพวกนี้มาเยอะมากๆพอสมควรเลยครับอืม
ค่ะ
อืม
ความคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเอ้ยกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะขอโทษ
อืมคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อย่างแรกอย่างแรกส่วนตัวก่อน นอกเหนือจากเรื่องรายได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องคาดหวังกันอยู่แล้วเนาะ
ตรงตรงชอบ
<laughs> ก็ ก็คาดหวังว่าจะเป็นจะเป็นภาพยนตร์เรื่องที่สามารถตีแผ่ความจริงของวัยรุ่น คือมันเรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตัวบทตัวความสัมพันธ์ เรื่องราวสถานที่ต่างๆ มันค่อนข้างจริง ค่อนข้างเข้ากับยุคเข้ากับสมัยของปีแบบ
อืมอืม
สองพันยี่สิบ ของยุคเนี้ยของวัยรุ่นในประเทศไทยมากๆ
อืม
ในวัยรุ่นกรุงเทพมากๆครับ เราเลยรู้สึกว่าอยากให้คนดูดูแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ตัวเองประสบพบเจอ เป็นสิ่งที่ตัวเองผ่านมาจริงๆ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ตัวเองเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้จริงๆ และอยากให้มันเป็นหนังของวัยรุ่นทุกๆคน รวมถึงหนังของผู้ใหญ่ที่เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนด้วยครับ
อืม
อืมตอบดีมากค่ะน้องพีคค่ะเป็นภาระกดดันมาก
โอ้ยกดดันไหมครับเนี่ย
วอสัน
คนกดดันอยู่ทางนี้ค่ะ
เอ่อ ครับอย่างอย่างแรกที่ไม่อยากบอกว่าคาดหวังเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าเราคาดหวังให้ให้ตัวเองอินไปกับเรื่องณในฐานะคนดูครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเพราะว่าพวกเราทำเต็มที่มากๆอะครับก็เลยรู้สึกว่า เรายังไม่เรายังไม่ได้เห็นว่ามันจะออกมาเป็นแบบแบบไหน
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราอินอะยังไงคนดูก็อิน ยังไงทุกๆคนก็น่าจะ
อืม
relate กับตัวเองได้ แล้วเราก็อยากให้ทุกๆคนได้ ได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆแบบ แบบจากเรื่องนี้มันมีเยอะมาก เรารู้สึกว่าเราได้ขนาดเราเป็นนักแสดงเรายังได้รับเลยอะเราเลย
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่า คนดูก็คงจะได้อะไรไปจากเรื่องนี้ครับ
อืม
อืมได้ค่ะทางน้องฟ้าล่ะคะ
ก็เอ่อ จริงๆอยากให้คนดูดูแล้วเขาได้รู้สึกอะไรบางอย่างกลับไปมันก็มันก็มากพอแล้วเพราะอย่างส่วนตัวฟ้าฟ้าฟ้าก็เป็นคนชอบดูหนังแล้วรู้สึกว่าหนังหลายๆเรื่องมันมีผลกับกับชีวิตของเรากับความคิดของเราบางอย่างมันได้มาจากการดูหนังแค่ครั้งเดียวแล้วมันทำให้เราเปลี่ยนความคิดหรือว่าเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็สะท้อนกลับมาที่ตัวเองเนี่ยฟ้าฟ้ารู้สึกว่าถ้าเกิดคนดูหนังของเราแล้วเขาได้กลับไปคิดได้เกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างหรืออย่างน้อยแค่สนุกไปกับมันได้มันก็เป็นเป็นความสำเร็จของนักแสดงแล้วอะเพราะว่าเราทำให้เขาได้แบบ
ค่ะ
ได้ได้อยู่กับเรื่องราวของเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดมี feedback ที่เขาเรียกว่าไงอะเกี่ยวกับหนังแล้วก็คือจริงๆ feedback อะไรก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเออดูแล้วเขาแบบอินมีความสุขที่ได้ดูหรือว่ามีความรู้สึกอะไรกับหนังอันนั้นเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วค่ะอืม
ครับผมอันนี้ก็คือความคาดหวังของนักแสดงวอนเธอนะครับ
<laughs> เอาจบไปเลย
โอเคครับก็สำหรับผมผมว่าเหมือนเหมือนเพื่อนๆครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกสนุกไปกับเรื่องราวของของภาพยนตร์แต่จริงๆในในตัวภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีสอดแทรกเรื่องราวทั้งในมุมมองความคิดเพราะอย่างที่บอกไปว่าพวกเราทั้งสี่คนครับแต่ละคนก็จะมีมุมมองความคิดในตัวละครอะที่แตกต่างกัน
อืม อืม อืม
ซึ่งผมอยากให้เห็นในในคำว่ากำแพงความคิดของแต่ละคนบางคนจะคิดว่าเราเนี่ยคิดแบบนี้แล้วเพื่อนอะคิดเหมือนเราแต่บางครั้งด้วยความว่าเราอะขนาดแค่เลี้ยงเลี้ยงดูโตกันมายังไม่เหมือนกันเลยครับหรือการเลี้ยงดูใกล้เคียงเป็นพี่น้องฝาแฝดเลยยังความคิดไม่เหมือนกันเลยฉะนั้นผมเลยคิดว่าการที่แบบผมอยากจะให้ทุกคนลองดูมุมความคิดแล้วลองมาเรียนรู้กับตัวเองว่าคนรอบข้างของเราอะเขาคิดเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า
อืม
หรือว่า
อืม
อืม
วันนี้คุณได้ใส่ใจคนรอบข้างหรือยังหรือคุณได้เดินไปบอกคนรอบข้างในสิ่งที่คุณคิดว่ายังไงเขาก็โอเคไงเขาก็ดีอย่างเหมือนเหมือนกับแบบเจอสมมติเจอเจอแบบว่าคนข้างๆคุณอะคุณเคยเดินไปถามเขาไหมว่าวันนี้เหนื่อยหรือเปล่าเพราะในใจคุณคิดว่าเอ้ยมันไม่เหนื่อยหรอกแค่นี้ยังไงมันก็หายแต่จริงๆเขาอาจจะเหนื่อยมากแต่เขาต้องการแค่คำว่ากำลังใจ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นจากมุมมองความคิดที่อาจจะเกิดจากภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยรวมถึงจริงๆในเรื่องนี้มี symbolic symbolic หลายๆข้อที่ทางนักแสดงเองทางผู้จัดทางผู้กำกับหรือทีมงานเนี่ยใส่เอาไว้เยอะมากจริงๆถ้าอยากให้หลายๆคนลองลองดูแบบ
อืม
symbolic ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งดูรอบเดียวอาจจะ
ไม่พอ
อืม
ไม่พอ
อืม
อาจจะจับ symbolic ไม่ได้คือผมเลยอยากให้ดู symbolic หลายๆเพราะตั้งแต่โปสเตอร์หลายๆรอบนะครับเพราะว่าตั้งแต่โปสเตอร์เองอ่ะก็มี
บ้าจริง
symbolic เยอะนะแต่ทุกคนไม่รู้ว่า symbolic ที่พูดถึงเนี่ยคืออะไร
อืม
ใช่ก็เลยอยากให้หลายๆคนลองดูนะครับอย่างที่บอกไปดูมากกว่าสามรอบก็ได้สี่รอบห้ารอบก็ได้ถ้า
อืม
ครับ
ดูสักห้ารอบเราไม่เข้าใจไลน์มาถาม จะตอบให้
ได้ค่ะเห็นว่ามีเพลงด้วยเราร้องใช่ไหมคะหรือว่าเพลงประกอบละคร
เป็นเป็นศิลปินครับเป็นศิลปินท่านอื่นใช่
อ๋อศิลปินอ่าอันนี้ก็คือร้องมาประกอบอันนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่เรา ใช่ครับมีมีเป็นเพลง
ใช่ค่ะ
เอาเอาเพลงเก่ามาทำใหม่ครับ
ใช่ไหม เอาเพลงเก่าเป็นเพลงเพลงวอนเธอเลยเอามาเรามารีกันใหม่ครับมีแรปใส่เข้าไปรวมถึงว่าเรามีเป็น
เพลงกลับมาทำใหม่เพลงวอนเธอ
สองใจ
สองใจอีกเพลงหนึ่งที่ได้ได้เอ่อน้องมิวยูมามา
เพลงสองใจ
cover ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับใช่
นี่เป็นคำถามสุดท้ายที่แฟนๆอยากรู้แล้วถามว่าน้องฟ้าถ้าจริงๆในใจสามหนุ่มอยากเลือกใคร
โอ้โห
โอ้ตอบ
อืม
ตอบยากไงเฮ้ย
ยากมาก
ห้ามห้ามเลือกสามคนเลย
อืม
โอ้ย
เออ
ห้ามไม่เลือกสักคนเลย
ห้ามตอบไม่เลือกสักคนเลย
เออ
ห้ามตอบเลือกสามคนด้วย
ห้ามตอบเออห้ามห้ามบอกเลือกสามคนห้ามบอกว่าไม่เลือกสามคน
เออ
หมายถึงเลือกในใน
บอกว่าไม่
ในเรื่อง
ใน
เลือกไม่เลือกแต่
ในเรื่อง
ในเรื่องเป็นเนเน่ใช่ไหม
แต่ไม่ไม่เอาเลย
ถ้าถ้าสมมติว่าเออจะชอบจริงๆเอาเอาเป็นฟ้าดีกว่าเป็นตัวฟ้าสามสไตล์ชอบแบบไหน ยากว่ะ
ยากมาก
หนังอึ้งมาก
เอ่อ
เอาเอาเมื่อกี้แบบพี่ฟ้ากับตัวละครโอมบิวแล้วก็เดี่ยว
อ่า
อืมอืม
เอ
เออ
ถ้าสมมติพี่พี่ฟ้าจะเลือก
อ
เออ
ตัวละครในสามตัวเนี้ยพี่ฟ้าจะเลือกตัวละครไหน
ใช่
อืม
เออชอบ
คนคนแบบไหน
เออ
ชอบการ take แบบไหนแบบ
ไลฟ์สไตล์ดีกว่าไลฟ์สไตล์ว่าเราเอออะไรที่เข้ากับเราคนไหนดีกว่าอ่า
เออ เออ อันนี้มีคนโหวตกันเต็มเลยนะ ถ้าพี่ฟ้าเลือกไม่ได้ตรงนี้พร้อมเลือกแล้วนะ
เอ่อ ทางนี้ชอบกินกล้วยอะค่ะ ขอโทษขอโทษค่ะเอ่อ เอ่อ คิดว่าก็คงเป็นตัวบิวแหละ
เอ้ย
อีใครคือบิวอ่ะ
เออ
ผม
นี่ครับ
เฮ้ย
ไม่ไม่ด้วยความที่อาจจะเพราะว่าอินจากตัวเนเน่มาแล้วเราเหมือนแบบ
เราเลย อ๋อ
อ้าว spoil ปะ
ซึมซับ
ไม่ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่
อ๋อไม่ spoil ไม่
ไม่สบาย
spoil
spoil ไม่ spoil
อินจากตัวนี้ซึมซับ
เขาเขียนไว้เขาเขียนไว้แล้ว
ซึมซับความรู้สึกของตัวละครมามากกว่าอะไรอย่างนี้อืม
อืมแล้วเราไม่เลือกผู้ชายเปย์อย่างนี้เหรอเราไม่เลือกผู้ชายมุงมิงนู้นเหรอ
ใช่ มันเหมือนมันเห็นมุมอื่นๆน่ะที่ที่มันมากกว่าตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราเห็นแบบตัวละครไปแล้วอ่ะก็เลยไม่แบบเอ้ยไม่น่าใช่ทางอะไรอย่าง
ค่ะ
อื
งี้
นี่ได้ค่ะไงก็ต้องไปลุ้นเนาะ
ม
ไม่เป็นไรมีเดี๋ยวเราไปสองคน
วันเธอวัน
เฮ้ย
คู่กันเอง
เดี๋ยว
เศร้า
ไป
โอ้โหอกหักแต่ไม่เริ่มฉาย
ลงเดี๋ยวพาไปลงน้ำชา นั่งบ่นทุกสุขกันอยู่สองคน
ได้ค่ะฝากย้ำนิดนึงค่ะแฟนๆ dailynews ออนไลน์จะได้ไปดูวันไหนยังไงบ้างเอ่ย
อะไร พี่ฟ้าอะไรไอ้
เฮ้ย
พี่ฟ้า
ไอ้พีคก่อนพีคก่อนพีคเพิ่งมาพีคเพิ่งมา
อ่ะคนนี้ไงเออเพิ่งมาเพิ่งมา
อย่าไปบอกเขาดิ ครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่อง วอนเธอ นะครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ วอนเธอ ครับ
ได้ค่ะเนื่องในโอกาสใกล้ปีใหม่เนาะสี่หนุ่มวอนเธอก็จะ
เย้
สี่หนุ่มไปเลย
อวยพร
ตีหนุ่มไปเลย
สี่หนุ่มหนึ่งสาว
เลย
ออปชั่น เฮ้ยว่าว่าไปพี่ฟ้าเขาเท่นะ
เออ
เขาเท่นะเวลาเขาเท่เขา
ขอ
ไป
เท่อยู่นะ
โทษ
เลย
เออ
แมนแมนครับ
อวยพรแฟนๆนิดนึงค่ะ
แต่แมนครับมา
อืม
แต่ละคน
แต่ละคน
อ่ะเริ่มจากหนุ่มแรกก่อนเลย
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอวยพรหน่อย
อวยพรก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังแล้วก็เกิดสิ่งดีๆขึ้น อืมกับทุกๆคนเลยมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับใครจะไปเดินทางไปเที่ยวไหนนะครับก็ ระวังตัวด้วยนะครับแล้วก็ หมายถึงว่า
เออ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ใครจะไปเที่ยวไหนนะครับ
ระวังตัวไว้นะ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ระวังตัวให้ดี
ระวังตัวไว้นะ
โอเค
ครับใครจะไปเที่ยวไหนนะครับก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับยังไงก็ไว้กลับมาเจอกันปีหน้าครับ
ครับผม
อ่า
ก็สำหรับมีนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับทั้งปีนี้ปีหน้าต่อๆไปแล้วขอให้มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องไหนไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่านะครับ
ครับผมก็ในในในทั้งปีนี้และปีหน้าเหมือนกันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำเพราะผมเชื่อว่าถ้าทำสิ่งมีความสุขทุกคนจะ happy รวมถึงผมเชื่อว่าการดูภาพยนตร์วอนเธอนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะสร้างความสุขกับทุกคนอีกเหมือนกันก็ฝากภาพยนตร์วอนเธอนะครับวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
อืม ขายของ
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคฝากด้วยค่ะวอนเธอค่ะ